รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
รายได้หลักของนกน้อยดอนไพรเมืองและสุภาพผาเงิน มาจากงานรับจ้างทั่วไป มีงานที่ไหน แรงงานของพวกเขาพร้อมไปที่นั่นเสมอ
จ้างทั่วไปก็บริเวณบ้านเราเนี่ยปลูกอ้อยก็ปลูกแล้วแต่จะทำอะไรก็ทำทุกอย่าง งานเกษตรพวกงานในไร่อะทำได้หมด
ไปรับจ้างตัดอ้อยที่เมืองกาญมั่งนครถมมั่งแล้วก็ในกรุงเทพเคยไป ทำมาหมดนะใครว่ารับจ้างรวยนะไม่มีหรอกทำงานใช้หนี้เขา
ไปไหนมาไหนยังว่าว่าจะไปใกล้มันน่ะก็พูดเล่นพูดอะไรหัวเราะอะไรกันไปเงี้ยไปนี่มันยืมตังเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดเล่นน่ะแต่เราก็คิดเหมือนกัน แต่ก่อนนี้ยืมเขาบ่อย เหมือนทำงานเราก็ไปใช้ใช้ใช้เขา แล้วก็ทำใหม่ เราก็เบื่อตัวเอง มีร้อยแต่กูอยากใช้สองร้อยอย่างเงี้ย และอีกร้อยไปหาที่ไหนอ่ะ มันลำบากกับตัวเราเองดิมันไม่ใช่ลำบากกับใครเลยตัวเรานี่แหละลำบาก
แต่ชีวิตแบบหาเช้ากินค่ำเปลี่ยนไป หลังจากที่นกน้อยได้เข้าร่วมอบรมกับธกส
แฟนเขาไปอบรมมาเอ้ยพ่อมึงปลูกผักกันดีกว่าอ่าปลูกก็ปลูกอ่าพากันลงมือปลูกปลูกไม่เยอะหรอกปลูกแค่พอกินนะบางทีพี่ๆน้องๆมาขอเออขอผักชีมั่งขอมะเขือมั่งอ้าวขอไปกินอ้าวเราก็ให้เขาไปผักเราไม่ต้องซื้อแล้วเราซื้อเป็นพวกหมูพวกไก่เนี่ยเราก็ประหยัด
ก่อนนี้เราคิดว่าเราไม่มีที่ทำกินเรามีแต่แรงคนรู้จักเราก็คือว่ารับจ้างเช้าทำงานเย็นมามืดค่ำกลับมา
หลังจากนั้นพื้นที่เพียงไม่กี่ตารางวาหลังบ้านก็แปรเป็นสวนผักสารพัดชนิด
เราส่งตอนเช้าเราก็เก็บเช้าตอนเย็นนะมีเพื่อนบ้านมาขอซื้อเราก็ถ้ามีเวลาก็เก็บให้ถ้าไม่มีเวลาก็เช้าเลยนี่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 เจอแล้วไล่ลูกเลยเนี่ยธกสแหละให้เราไปนู่นไปนี่แบบเหมือนเอาไปอบรมเหมือนว่าเราเคยอยู่วงแคบๆนะเราไม่เคยไปดูว่าต่างถิ่นเขาทำกินกันยังไงแล้วก็มีโอกาสได้ไปเนี่ยแหละที่ธกสพาไปแหละบ้านผู้ใหญ่เอี้ยงที่บางตะเทศนั่นแหละเขาบอกว่าเขาว่าเป็นหนี้เยอะเขาก็ปลูกผักทำศูนย์แบบนี้เขาหลุดหนี้เมื่อก่อนก็ซื้อหมดทุกอย่างจะแกงส้มกังตุ้งผักเราก็ต้องซื้ออันนู้นนิดอันนี้หน่อยก็ล่อไปสองร้อยสามร้อยแล้วเช้ามาก็ลูกไปโรงเรียนมั่งอะไรมั่งหมดหาใหม่เช้าก็เริ่มไปทำใหม่เย็นมาก็จ่ายไปอยู่เงี้ยวนเวียนอยู่เงี้ยอ่ะพี่เลี้ยวเขืออ่านี่ตั้งอ่าสองโลเลือกปลูกผักที่เราชอบชอบมะเขือพริกเราก็เอามาปลูกเขาเป็นผักพื้นบ้านว่าแถวบ้านเรามันขายง่ายไงกินง่ายขายง่าย ถ้ามันโทรมเราก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่ มีหนอนกินเราก็เอาสะเดามาฉีด เอาน้ำขี้หมูหมักมาฉีด เราก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำมันตามธรรมดานี่แหละ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมันมากมาย ขี้ไก่เราก็มีเกี่ยมไว้เราปลูกผักของเราเอง ขี้งัวเราก็ไปกอกมา แล้วก็มาผสมกับดิน
ชอบที่คนว่าหาเรามาซื้อมาซื้อของเรานะเขาชอบกินของเราเห็นแล้วผักเราลุงวิยาเออเขาชอบภูมิใจนะ เออเขายังชอบกินของเรา <laughs> เห็นของเราดีเขาถือว่าของเราดีอ่าเขามาซื้อ เราไปทำงานข้างนอกเราก็ทำใช้ ไอ้ส่วนปลูกผักนี่เราก็เก็บถึงเวลาเราขัดสนนะเราไม่มีตังค์แล้วเราทำงานไม่ได้เราก็เอาเงินตัวนั้นมาใช้
เราคิดว่าเราเอาไว้กินก่อน ขายมาที่หลัง ถ้ามันเยอะนักถ้าใครมาซื้อก็ขายด้วยแถมด้วย ใกล้ๆถ้าถูกใจพูดดีหน่อยก็ให้เลย <laughs> ไม่เอาตังค์ <laughs> เราก็บอกว่าผักเรานะไม่ได้ฉีดยานะผักฉันไม่ฉีดยานะกินได้กินเถอะ เราฉันยังกินเองเลย
ภาพความเรียบง่ายในชีวิตของนกน้อย หากมองย้อนกลับไปในอดีต เธอก็เคยเป็นหนึ่งในทาสของเงินทุนนอกระบบ และเจ็บปวดกับการลงทุนตามกระแสมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
กู้กองทุนเงินล้าน เอามาเลี้ยงงัว ปีแรกเลี้ยงงัวก็ได้จับเงินหมื่น ก็ได้มาเรื่อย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 จนเป็นเงินแสน พอเราเริ่มมีตังค์ใช่ป่ะ เราก็เริ่มปลูกบ้าน เริ่มทำบ้านจากคอกงัวเล็กๆ เราก็เริ่มทำไปเรื่อยๆ
ช่วงงัวแพงเราไปจับมาเนี่ยไม่ไหวอาหารก็ขึ้นไปมาแล้ว ขาดทุน พอขายหมดขายหมด ปุ๊บ มาคิด ตัวเลขดูขาดทุนไป หมื่นกว่าบาท
กำเงินเป็นแสนนะ แต่เราอะแค่ได้แค่กำ แล้วก็ไปจ่ายค่างัวเขาค่าดอกเขา ค่าอาหารเขา ค่าต้นที่เราติดเขา มันไม่มี มันมันมันท้อแล้วมันพ่อย ก็เลยตัดสินใจเลิกเลี้ยง
แม้จะขาดทุนจากการเลี้ยงวัว แต่ชีวิตแรงงานที่ไม่มีเงินเก็บ ทำให้นกน้อยและสุภาพ เสี่ยงที่จะลงทุนอีกครั้ง ทั้งสองคิดว่าการตัดสินใจครั้งนั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี
เขาคือทหารชายแดนอยู่กลางป่าเขาที่
ถ้าเราไม่มีรายได้อย่างนี้มาเราก็ไม่มีเงินก้อนนะจากเลี้ยงสามร้อยเลี้ยงห้าร้อยเลี้ยงเจ็ดร้อยเลี้ยงเก้าร้อย เริ่มเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นคือว่าสามร้อยเนี่ยได้แค่ สี่พันห้าพันเนี่ย คิดว่ามันไม่พอ ถ้าเราเลี้ยงห้าร้อยเราก็ต้องได้เป็นหมื่นกว่าไก่ท้องเสียตายวันหนึ่งอะ ล่อเป็นสิบสิบตัวแหละ ตอนนั้นขาดทุนไปนะตัวไก่ก็เป็นหมื่นค่ายาก็เป็นหมื่น เห็นเราเลี้ยงได้กำไรดีใช่ป่ะเพื่อนบ้านก็เลยเลี้ยงกัน ก่อล้างสร้างล้าวกันเลี้ยงกันนี่ ล้มกันเป็นตามๆกัน ต้องปล่อยล้าวทิ้งกันบ้างก็มีคือว่าอยู่ดีๆก็ดีแล้ว ดิ้นรนให้เจ็บตัวเอาเงินไปทิ้งกันแล้วให้เหนื่อยกันอย่างเงี้ย คือว่าอยากมีเงินเยอะๆเหมือนคนอื่นเข้าอย่างเงี้ย ไปมองดูว่าคนที่สูงกับเรา ว่าเขามีรถมีอะไรเราอยากมี เอาตรงนี้มาโปะงี้ดิ้นรน แต่ผลสุดท้ายมันก็ยิ่งไม่มีใหญ่เลย ยิ่งจนเข้ามาคิดไม่ว่าอยู่อย่างพอคือว่าเรามีแค่ไหนก็พอแค่นั้นดีกว่า คือเราไม่มี ก็คือพอ
แม้จะผ่านมรสุมที่แสนเจ็บปวด แต่นกน้อยไม่มัวอะไรกับโชคชะตา เธอตัดสินใจเปลี่ยนมุมคิดที่พลิกชีวิตของเธอ
แต่ก่อนเนี่ย ฉันก็มองที่เป็นที่ว่างเปล่า เช้าขึ้นก็ไปรับจ้างไม่คิดหันมามองข้างหลังว่า พื้นที่ข้างหลังเราเนี่ยเรายังทำกินได้ มองแต่ข้างหน้าว่าทำไมเขามีที่เยอะ ทำไมเราไม่มีมะเขือสามสี่ต้นมันก็ทำให้เรามีแหละ บางคนเขาก็บอกว่ามะเขือยาวเนี่ยต้องฉีดยาเนี่ยไม่ฉีดยาไม่ได้กิน นอนมันจะกินหมด ก็ดูสิเนี่ย ทำไมเราได้กินเนี่ยนะ เราก็ได้กินเนี่ยเขาบอกว่าปลูกสิบต้นก็ กินไม่ไหวแล้ว
ความรู้สึกเขาจะรู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่ามากขึ้น เมื่อก่อนนี้ เอ้า นก ไปช่วยทำงานบ้านนี้นะ อ่า ไป ไปงานบ้านนู้นนะ ตัวเขาเหมือนกับไม่มีคุณค่าอะไร แต่ปัจจุบันนี้เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้ว ก็คือนกที่บ้านมีผักอะไรบ้าง อยากจะซื้อกินมีพริกไหม ขอพริกสักห้าบาท ขอนู่นนี่ก็คือเป็นเงินหมด ทำให้เขามีรายได้อีกทางหนึ่ง
ว่าหมูใส่คะน้า มันก็เปลี่ยนทางที่ดีขึ้นนะแต่ก่อนนี้ขี่รถเลยไปก็รับจ้างตรงนี้หน่อย มึงว่างไหมตอนนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่ง มึงมีมะเขือไหมนก มึงมีผักไอ้นู้นไอ้นี่ไหมพรุ่งนี้เอามาให้หน่อยนะส่งเราก็เอาไป เราก็ไม่ต้องไปเล่ขายคือว่าเขาเห็นเราเขาอยากกินเขาก็สั่งเอาได้ บางคนเนี่ยบ้านหนึ่งเนี่ย เขาเห็นเราเอาไปให้ อีกบ้านหนึ่งก็นึกอยากจะกินแหละก็สั่งเราต่อๆกันไป
ทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ ผักสวนครัวจากแปลงของนกน้อยจะถูกนำไปส่งให้กับชุมชนเกษตรกรบ้านดอนศาลเจ้า
มีอะไรบ้างลูกน้อย
พริกวันนี้มีพริกมาเพิ่ม รายได้เฉลี่ยก็วันละร้อยนะไม่ขาดหรอกบางวันเราได้เยอะ บางวันเราได้น้อยเราก็เฉลี่ยเอาวันละร้อยเนี่ยเราได้ จากผักนู่นนิดนี่หน่อยอย่างเงี้ย
ที่แรกเมื่อก่อนเรารวมตัวกัน ซื้อผัก แต่นี้ว่าเราเน้นว่าเป็นผักที่อินทรีย์จริงๆแบบเน้นลดต้นทุน ไม่ใช้ปุ๋ยใช้ยาเพราะฉะนั้น เรากินเราก็กินอร่อยปลูกไปพักหนึ่งชุมชนก็เริ่มกินไม่หมดพอมาก็อยู่ดีก็มีผู้ใหญ่ใจดี อย่างธกสมูลที่อาสาพึ่งพายามยากและมหาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็มาร่วมมือกันช่วยพวกเราเขาก็เลยเป็นตัวกลาง เราก็เลยเกิดการว่ารวบรวมผักบ้านโน้นนิดบ้านนี้หน่อยพี่ก็ใส่รถพี่ไปแล้วพี่ก็ไปส่งโรงแพ็คแก้วเกษตรไทย ส่งเขาแล้วก็ทางโน้นเขาก็จะแพ็คแล้วก็ส่งเขาท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่ได้
เพราะอีกสี่วันคนเขาจะได้ทานเขาอย่าไม่ให้มันจะมีหนอนออกไป
ผักเหล่านี้ถูกปลูกโดยชาวบ้านกว่าสิบหลังคาเรือนในหมู่บ้าน ทุกอย่างล้วนสดสะอาดและไร้สารพิษ
ว่า เล็กไปนิดนึง
เก็บไปเก็บมาหั่นไปหั่นมาฟ้าอีกเออทีหลังไม่ต้องมัดมาเอา
หลังจากคัดขนาดแล้ว ผักจะถูกส่งไปยังโรงแพ็คในจังหวัดนครปฐม และไปวางขายในห้างสรรพสินค้าใหญ่ในกรุงเทพมหานครต่อไป
คือว่ามันภูมิใจที่ว่าเราได้ไปส่งของโครงการนี้มากกว่าแต่ก่อนเราไม่รู้จะส่งที่ไหนเพราะตลาดนี้เขาจะต้องรับได้เยอะอย่างน้อยก็ต้องเป็นสิบสิบโลตั้งแต่เขามีโครงการนี้ขึ้นมาโลสองโลเราก็ส่งได้ บอกตรงๆนะฉันภูมิใจที่ว่า ของของเรา ได้ไปส่งไปไกลๆ มันตื้นตันใจมากว่านะ มันก็มีความสุข บางทีเราไปดูนะพักเขาเราเดินไปดูนี่ ที่งานเขามีที่นาฏการงานอะไรเงี้ยผักปลอดสารพิษนะเขาจะห่อถุงอะไรเงี้ยนะ เขายังทำได้สวยๆงามๆทำไมเราจะทำไม่ได้เราก็ทำได้เหมือนกัน เราก็มาปลูกของเราเอง ทำของเราเองเราก็สวยๆงามๆเราก็ส่งให้เขากินได้เหมือนกัน
ของมูลนิธิเนี่ย เขาก็ มีแนวที่จะเน้นเป็นเป็นเป็นเรื่องของอินทรีย์ ซึ่งก็จะตรงกับของของทางธอส ส่วนหนึ่งที่ที่ทำก็อยากจะเน้นเรื่องของเรื่องของอินทรีย์แล้วก็ให้ ให้มีให้มีพอกิน พอเราไปไปพูดคุยไปชักชวนเงี้ยเขาก็ ก็คือเห็นเห็นเห็นชอบเลยว่าเอออยากจะทำก็คือให้กินบริโภคในชุมชนก่อนเจตนาเป็นอย่างนั้นนะครับที่เหลือก็เอามาขายให้กับทางมูลนิธิ
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา
แต่ก่อนนี้ตื่นขึ้นมาก็กินกาแฟแล้วก็ กระพายย่ามเนี่ยไปรับจ้างหักข้าวโพด รับจ้างอย่างเดียวจะไม่ได้หันมาดูข้างหลังว่าเรามีอะไรมั่งพอเราได้ปลูกแล้วเราก็เริ่มสนใจเริ่มหันมาดูของเราเริ่มห่วง คนอื่นก็ทำได้ ขอให้ขยันอย่างเดียว ปลูกได้ เมล็ดพันธุ์น่ะเราเอาลงดินไปแล้วมันก็ขึ้นให้เราเห็นน่ะ เออแล้วมันก็ยังมีผลผลิตให้เราเห็นอย่างเงี้ย
แปลงผักเล็กๆ จากความตั้งใจเดิมที่มีไว้เพียงเก็บกินเพื่อลดค่าใช้จ่าย วันนี้กลับเป็นบทที่พิสูจน์ว่า สิ่งที่ทำให้ชีวิตยืนอยู่ได้ อยู่ที่แผ่นดินผืนเล็กๆหลังบ้านนี้เอง
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิถีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา